สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง ระบบสืบพันธุ์เพศชาย ประกอบการเรียนรายวิชา เอ เอ็น สองสองเก้าสอง กายวิภาคศาสตร์ จัดทำโดยนางสาวณัฐชา รุ่งชวี รหัส หกหกหนึ่งห้าห้าเก้า คณะสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นำเสนออาจารย์ประจำกลุ่มกายวิภาคศา หลักสูตรวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ระบบสืบพันธุ์ ระบบสืบพันธุ์เพศชายประกอบด้วย อวัยวะสืบพันธุ์ภายนอก ถุงหุ้มอัณฑะ องคชาต สอง อวัยวะสืบพันธุ์ภายใน อัณฑะ ท่อเก็บอสุจิ ท่อนำอสุจิ ท่อฉีดน้ำเชื้อ สาม ต่อมที่สร้างของเหลวและสารอาหารสำหรับเลี้ยงอสุจิ ถุงเก็บน้ำอสุจิ ต่อมลูกหมาก ต่อมเมือก อวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกของเพศชาย ถุงอัณฑะ เป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากผนังท้องด้านล่าง ภายในบรรจุเทสติส เอพิดิไดมิส และส่วนปลายของสเปอร์แมติคอร์ด โดยมีเซปทัมแบ่งเทสติสออกเป็นสองข้าง และมีเล็บ เป็นสันภายนอกที่ต่อเนื่องกับเอนัส ผิวของอัณฑะมีลักษณะบาง ย่น และมีสีคล้ำกว่าผิวหนังส่วนอื่น ภายในมีกล้ามเนื้อดัสตอสและคริสมาเตอริก มัสเคิลที่หดตัวเมื่ออากาศเย็น และดึงถุงอัณฑะขึ้น พีนิส เป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่เป็นทางผ่านของปัสสาวะ และในการมีเพศสัมพันธ์ โดยแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลัก หนึ่ง Root of penis ประกอบด้วยครัสที่ยึดติดกับกระดูกอิสเคียมและ bulb of penis ที่มีกล้ามเนื้อ bulbocavernosus muscle ช่วยขมิบไล่ปัสสาวะและอสุจิออก สอง Body of penis ประกอบด้วยเนื้อเยื่อ erectile tissue ที่มีลักษณะคล้ายฟองน้ำ แบ่งเป็น corpus cavernosum และ corpus spongiosum ที่มีท่อปัสสาวะ สาม Glans of penis ปลายสุดที่มีลักษณะบานคล้ายดอกเห็ด มี external urethral orifice สำหรับเปิดปัสสาวะ และมี prepuce ผิวหนังหุ้ม ที่อาจเกิดปัญหาคือ phimosis หากไม่สามารถเลื่อนขึ้นได้ จะนำไปสู่การติดเชื้อหรือเป็นมะเร็ง ทางแก้ไขก็คือการใช้การขมิบค่ะ อวัยวะสืบพันธุ์ภายใน อัณฑะมีหนึ่งคู่ อยู่ในถุงหุ้มอัณฑะ มีลักษณะรูปไข่ โดยอัณฑะจะถูกหุ้มด้วยเนื้อเยื่อสองชั้นคือ ทูนิก้าวาจินาลิส เยื่อหุ้มชั้นนอกสุด มีลักษณะหนาและเหนียว สอง ทูนิก้าอัลบูลูจิเนีย เยื่อหุ้มชั้นใน มีลักษณะแนบชิดกับอัณฑะ ภายในอัณฑะมีท่อสร้างอสุจิที่ขดไปมา ซึ่งจะรวมกันเป็น ดัสทูลิสเอฟเฟอเรนต์ และส่งอสุจิไปเก็บที่ เอพิดิไดมิส หน้าที่หลักของอัณฑะคือการสร้างอสุจิและฮอร์โมนเพศ เช่น เทสโทสเตอโรน ที่ควบคุมการผลิตอสุจิและลักษณะความเป็นชาย การสร้างอสุจิ เริ่มจากสเปิร์มโทโกเนียมที่แบ่งตัวและเจริญไปเป็นสเปอร์มาโทไซต์ โดยกระบวนการนี้ใช้เวลาประมาณ เจ็ดสิบสี่ วัน ปัจจัยที่สำคัญในการสร้างอสุจิได้แก่ อุณหภูมิที่ต่ำกว่าร่างกาย สองถึงสาม องศาเซลเซียส ฮอร์โมน เอฟ เอส เอช ที่กระตุ้นการเจริญเติบโต อาหารและวิตามิน เอ อี ที่เพียงพอ การสร้างฮอร์โมนในอัณฑะ นอกจากจะมีการสร้างเซลล์อสุจิแล้ว ยังมีเลดิกเซลล์ที่ผลิตฮอร์โมนเพศชาย ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมพัฒนาการของอวัยวะเพศ และลักษณะทางเพศ เช่น กระตุ้นการพัฒนาอวัยวะภายใน กระตุ้นการพัฒนาอวัยวะภายนอก กระตุ้นให้เทสติสลงไปในสครอทัมก่อนคลอด ส่งเสริมลักษณะทางกายภาพของเพศชาย และยังเป็นส่วนสำคัญต่อการสร้างอสุจิ มีหน้าที่ในการควบคุมการหลั่ง จี เอ็น อาร์ เอช ไอ ซี เอส เอช และ เอฟ เอส เอช และยังช่วยในการสร้างเม็ดเลือดและป้องกันการกระดูกพรุนได้ค่ะ ท่อเก็บอสุจิ แบ่งเป็น สาม ส่วน คือ ส่วนหัว ส่วนตัว ส่วนหาง ทำหน้าที่เก็บสะสมและพัฒนาอสุจิให้เจริญเต็มที่ ก่อนส่งไปยัง Ductus deferens ผ่าน Ductuli efferens ผนังท่อจะประกอบด้วยเยื่อหุ้ม pseudostratified columnar epithelium และมีกล้ามเนื้อเรียบช่วยขับอสุจิ ท่อนำอสุจิ ยื่นออกมาจากเอพิไดมิสและผ่าน Sylvius canal ไปยังช่องท้อง โดยจะหุ้มด้วย spermatic cord ที่มี vas deferens testicular blood vessel ส่วนสุดท้ายจะมีลักษณะโป่งออกมา จะเรียกว่า ampulla ซึ่งเก็บอสุจิได้ถึง สี่ เดือน ก่อนจะขับออกไปยัง ejaculatory duct โดยการบีบตัวของกล้ามเนื้อเรียบผ่านการกระตุ้นของ sympathetic nerve ท่อฉีดน้ำเชื้อ เกิดจากการรวมตัวของ ampulla และ seminal vesicle ที่บริเวณ prostate gland ที่ทำหน้าที่นำสเปิร์มและ seminal fluid ไปยังยูริทราเพื่อขับออกมาจากร่างกาย ต่อมต่างๆของระบบสืบพันธุ์เพศชาย Seminal vesicle อวัยวะนี้จะเป็นต่อมในเพศชาย ที่งอกออกมาจากส่วนปลายของ ampulla ของ vas deferens ทำหน้าที่ในการสร้างอาหารมาเลี้ยงอสุจิ ส่วนมากจะเป็นสารพวกด่าง เพื่อป้องกันอสุจิตายในช่องคลอด อาหารที่มาเลี้ยงอสุจิจะประกอบด้วย สารที่มีลักษณะของเหลวข้นสีเหลือง และพวกฟรักโตส เพื่อให้พลังงานแก่อสุจิในการเคลื่อนที่ โปรสตาแกลนดินช่วยกระตุ้นการหดตัวของมดลูก และยังมีวิตามินซีเพื่อช่วยในการเลี้ยงอสุจิให้เคลื่อนที่ได้เร็ว Prostate gland ต่อมลูกหมาก อยู่ใต้ bladder มีท่อปัสสาวะทะลุผ่านภายใต้ prostatic urethra ซึ่งผลิต seminal fluid ประกอบด้วยซิตริก acid เอนไซม์ และ zinc ซึ่งช่วยในการหล่อลื่นและสนับสนุนการเคลื่อนที่ของอสุจิ ต่อมนี้ในผู้สูงอายุจะมีแนวโน้มว่าต่อมลูกหมากจะโต ซึ่งส่งผลให้ปัสสาวะลำบากขึ้น จะเรียกภาวะนี้ว่า บี พี เอช ซึ่งจำเป็นต้องขยายท่อปัสสาวะโดยการใช้สายสอดเข้าไปใน urethra ให้โตขึ้น Bulbourethral gland อยู่ใต้ prostate gland ทำหน้าที่ในการผลิตสารหล่อลื่นที่ช่วยให้สเปิร์มสามารถผ่านท่อปัสสาวะได้สะดวก ความผิดปกติของระบบสืบพันธุ์เพศชาย Cryptorchidism ภาวะลูกอัณฑะไม่ลงถุง เป็นภาวะที่อัณฑะไม่ลงไปในถุงหุ้มอัณฑะก่อนคลอด ทำให้ไม่สามารถสร้างอสุจิได้ เนื่องจากอุณหภูมิที่สูงเกินไป ทางการรักษานะคะ คือการให้โกนาโดโทรฟิน หรือผ่าตัดเพื่อย้ายอัณฑะลงถุง ควรทำก่อนวัยหนุ่ม มิฉะนั้นอาจจะทำให้เป็นหมันในอนาคตได้ค่ะ Hypogonadism อัณฑะทำงานน้อย เกิดจากการที่อัณฑะผลิตเชื้ออสุจิน้อย อาจจะเกิดปัญหาจากที่ไฮโปทาลามัส พิทูอิเทอรี่แกลนด์ หรือเทสติส ซึ่งพบในเด็กที่กำลังเข้าสู่วัยหนุ่ม การขาดฮอร์โมน อีพิเทอรี่แกลนด์ อาจทำให้มีการเจริญเติบโตและเข้าวัยหนุ่มช้า มีอาการขาดความสามารถในการร่วมเพศ ปวดศีรษะ และยังมีความผิดปกติของด้านสายตาค่ะ ขอจบการนำเสนอระบบสืบพันธุ์เพศชายเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ